ชาวเน็ตแห่สืบใครคือน้องต่อวิทย์ทำงานแต่งซีเอมี่ล่ม งานนี้ก็ทำเอาชาวเผือกโลกโซเชียลแห่กันขุดแห่กันสืบกันให้วุ่นเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ดาราสาวเอมี่ กลิ่นประทุม เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า งานแต่งกับคุณสามีซี ศิวัฒน์ หวิดต้องล่ม เหตุเกิดจากน้องต่อ หลังเอมี่ไปเจอไลน์กลุ่มที่หนุ่มซีนั้นคุยกับเพื่อนๆ เรื่องน้องต่อก่อนแต่งงานแค่1อาทิตย์ ซึ่งเอมี่เล่าว่าในไลน์เหมือนซีนัดแนะกับเพื่อนๆ เอาไว้พร้อมกับพูดว่าน้องจุดๆๆมีชื่อด้วยแต่ไม่พูด น้องคนนี้ไงเขาคิดถึงมึงแล้วนะ มึงมาได้แล้ว ครั้งที่แล้วมึงมากลับเร็ว นู่นนี่ ก่อนจะปิดท้ายย้ำชัดๆอีกทีว่าน้องต่อเต่า เพราะเหตุนี้จึงทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างแห่กันทายว่าน้องต่อเต่าที่ทำให้เอมมี่เนี่ยเกือบล่มงานแต่งคือใครกันแน่ มากมายอาทิเช่น ข้อสอบง่ายมากนักร้อง น้องต่อเต่าไหน เอ ต่อเต่าไหนน้า คุ้นๆ อ้อ น้องกระตุก เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าฟังเต็มๆในรายการก็จะรู้ว่าน้องต่อเต่าคนนี้อยู่หาดใหญ่ เพราะซีบอกเพื่อนๆว่าให้บอกว่ามีงานที่หาดใหญ่ ดังนั้นน่าจะไม่ใช่ใครๆที่ชาวเน็ตคาดเดาและกล่าวถึงแน่นอน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ